เฮ้อ หน้าเป็นฝ้าแถมเป็นกระ ทำยังไงดีนะ
นี่เธอเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ หน้าเราเป็นฝ้าและเป็นกระด้วย ไม่รู้จะทำยังไง
ลองใช้ตัวนี้ดูสิ เป็นเซรั่มทาฝ้าลำไย จุฬาเฮิร์บลองแกน เมล่ามาสเซรั่ม ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำและทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะ ลองเอาไปใช้ดูสิ
ก็น่าใช้ดีนะ แต่มันใช้ยังไงอ่ะ
ง่ายมาก แค่ล้างหน้าให้สะอาดและลงด้วยเซรั่มตัวนี้
เราอยากลองใช้อ่ะ ทาให้เราหน่อยได้ไหม
ได้สิ เสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรอ
รู้สึกผิวชุ่มชื้น ไม่แสบผิว และอ่อนโยนต่อผิวหน้าอีกด้วย
จุฬาเฮิร์บ ลองแกน เมลาสม่าเซรั่ม เซรั่มทาฝ้าลำไย นวัตกรรมเซรั่มเข้มข้น ดูแลปัญหาฝ้า กระ ได้อย่างตรงจุด ด้วยสารสกัดจากเมล็ดลำไย ช่วยลดเลือนฝ้า กระ ความหมองคล้ำ ช่วยบำรุงให้ผิวหน้าเปล่งปลั่งกระจ่างใส เรียบเนียน พร้อมคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว มี เอ เอช เอ จากเลมอนและกรดผลไม้ ที่ช่วยผลิตผิวชั้นนอกโดยไม่กัดผิวหน้า อีกทั้งยังมีสารสกัดจากใบชาเขียว น้ำผึ้ง และยีน ที่ช่วยเสริมสร้างให้ผิวแข็งแรง กระชับ และช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว
ค่ะสำหรับเซรั่มทาฝ้าลำไยของจุฬาเฮิร์บสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ